มาบอกเลขตัวนี้ว่าธรรมดาที่ไหน
แต่เรารู้ว่าแกเป็นผีผีสองตัวสองคนน่ะเขาเรียกว่าเป็นคนเนาะ
อ๋อ
แต่ว่า แกเป็นผีเรารู้เป็นผีแต่ว่าสวยอะไรเงี้ยแกมาในภพในภูมิดีของแกนะในร่างดีของแกนะ
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับ
แล้วก็ไปบวงสรวง
ก็เลยไม่ได้กลัว
วันนี้แอด
เลขธูป
มินทิศพันธ์เดินทางมาที่
นะคะ
ค่ะ
บ้านแม่ครูอัญญานะครับ ทราบข่าวว่าแม่ครูอัญญาฝัน ว่ามี
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่บ้านแม่ครูอัญญานะคะ
คนกระซิบบอกเลขสองตัวนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับแม่ครูอัญญาอยู่ด้านในนะครับ
ได้ยินข่าวว่าแม่ครูฝัน
สวัสดีครับแม่ครูอัญญาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้สดมาโอ้ไม่ใช่สด
อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่สบายแล้วก็
จ้ะ
เราก็กำลังมีงานวันที่16ด้วยก็ต้องขออภัยอาจจะไม่สะดวกแล้วก็ไม่เรียบร้อยในการแต่งตัวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับ ครับแม่ครูอัญญาทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ทำบายสีค่ะบายสีตอนนี้ทำบายสีทำมาจาก
ธรรมจักรวัตนสูตรโอ้
นะคะก็ทำมาจาก
ธรรมจักร แม่ครูบายศรีเป็นทั้ง แม่ครูทำบายศรีด้วยรำด้วยรำเปิดภูมิรำเปิด
ค่ะ เปิดภูมิ
แม่ธรณีนะครับสวยงามจริงๆนะนี้
ค่ะ
เห็นในภาพ มิติหนึ่งก็คือไม่ได้แต่งตัวแล้วก็ธรรมดานะครับ
ค่ะ
ไม่ได้แสดงก็คือนี่คือธรรมชาติในการทำบายศรีนะครับ
ค่ะ
วันนี้มาเจอแม่บายศรีทำบายศรีทำไมต้องเรียกแม่บายศรีก็คือทำบายศรีเป็น
ทำบายสีเป็น
คนที่มีบุญมีวาสนาไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ทำเป็นทุกคนไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องยกย่องคนที่ทำบายศรีเป็นก็ต้องมีบุญด้วย ต้องขอขมาครูบาอาจารย์ด้วยถึงจะทำเป็นใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะต้องขึ้นแม่บายสีก่อน
ครับทราบข่าวว่าแม่บายศรีนี่ มี ฝันว่าใครมาบอกเลขนะแม่
อ๋อคนแก่
คนแก่บอกเลข
คนแก่สองคนคนแก่สองคนว่า ตอนเช้าเราจะไปทำพิธียกศาลพระภูมิ
จ้ะ
ทีนี้ คืนนั้นเราก็ฝันเลยฝันว่าคนแก่ ให้ว่าเราขึ้นไปหาคนแก่ข้างบนนะข้างบนแต่มันสูงมากเลยบ้านเขามันสูงสูง
จ้ะ
ก็ขึ้นไปแต่ว่าขึ้นไปเราก็ขึ้นลำบากอะเนาะมันเหมือนมันเถาวัลย์มันไอ้นี่กันอยู่เงี้ย
จ้ะ
อันนี้เราก็เลยพายกิจอะพาองครักษ์แบกขึ้นไปหาแกข้างบน พอขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะมีหิ้งพระเล็กๆเสร็จแล้วเราก็ไปกราบ พระเสร็จแล้วก็ แกก็บอกว่าเออก็ถามแกว่ายายถูบ้านเหรออะไรเงี้ยก็บอกว่าใช่ถูบ้านเหรอ ก็เลยถูบ้านรอก็ถูบ้านบ้านแกก็เปียกๆอยู่
จ้ะ
ก็เลยไหว้เสร็จแล้วก็คุยกับแกแค่นิดหน่อยคำสองคำนั่นแหละก็เลยจะพากันลงมา พากันลงมาแกก็บอกว่าให้ลงไปทาง ตู้ ATM
ครับ
ใช่ค่ะ
ตู้ ATM
มันก็มีตู้ ATM ฝั่งทิศตะวันตกอีกตู้หนึ่งฝั่งทิศเหนืออีกตู้หนึ่ง แต่ว่าตู้ ATM ฝั่งทิศตะวันตกมันไกลก็บอกองค์พระว่ามันไกลอยู่ไม่ไปหรอกไปแค่ใกล้ๆนี่แหละ เขาก็บอกว่าอ่ะก็เลยลงฝั่งอันนี้ไป แล้วก็ลงมาพอลงมาเสร็จแล้ว ยายข้างบนนะแกก็บอกว่า42เด้ออะไรอย่างเงี้ย
ยายเสียงบอกเป็นยายผู้หญิงบอก
ยายผู้หญิงนั่นแหละ
ยาย อ๋อ
สี่แกก็บอกว่า42อะไรเงี้ย
42เด้อ
42เด้อก่อนที่แกจะตะโกนบอกแกขอเสื้อหนึ่งตัว
อ๋อ
ก็เลยว่าเออยายเดี๋ยวหนูเอามาให้วันหลังแต่ยังไม่ได้ให้วันนั้นนะ เดี๋ยววันหลังหนูเอามาให้ ก็เลยลงมาแกบอก42เด้อแกบอกอย่างนี้
คอเสื้อตัวหนึ่งแต่แล้วบอกเลขว่า42เด้อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เราก็เลยตอนเช้าเราก็ไปทำพิธี ตรงนี้แหละ ติดบ้านของอาจารย์สายอ่ะ
อ๋อ ครับติดบ้านจานสายตาทิพย์โอ้ครับผม
ทีนี้ก็ พอไปจุดธูปก็ได้244เลขเดียวกันที่ฝัน42
แม่ครูเขียนหน่อยได้มอเห็นเขียนในป้ายแล้วแต่ไม่เป็นไรขอเขียนไว้ไปดูที่บ้านด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะ
จะเพื่อไว้เป็นหลักฐานว่าได้ เลขนี้จริงหรือเปล่านะครับเป็นพ่อแม่ครูอัญญาในสวนมัครจะ ฝันแม่นแล้วก็บางทีมีเซนในเรื่องของ
อันนี้เลขฝันนะคะแล้วก็เลข
กระซิบบอกด้วยก็มีเคยมีนะครับนี่เลขฝันเด้อทุกคนนะครับแม่ครูอัญญานะครับ ได้เขียนให้นะครับ จะได้ชัดๆงวดประจำวันที่
อันนี้เลขธูป
16 ธันวาคม 2561 นี้เด้อครับแม่ครูอัญญานะครับ เขียนให้ชัดเจนนะทุกคนนะครับ2 4เด้อนะครับ บอกไว้2 4เด้อก่อนที่จะคอเสื้อแล้วก็ เลขทูป244นะครับเบิ้ลนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ แล้วก็มาทำแม่ครูอัญญาอีก แม่ครูอัญญาทำใบสีจะมีงานอะไรนะ บอก
จะมีงานวัน งานบวงสรวงไหว้ครูงานไหว้ครูบวงสรวง
งานไหว้ครูทุกปีประจำปีขอ
ของทุกปีค่ะวันที่16 ธันวาคม
งแม่ครูอัญญา
ใช่ค่ะ
ทุกวันที่ 16 ธันวาคม
16 ธันวา
ในงานนี้มีอะไรบ้างแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอนเช้าก็จะมีตักบาตร
ตอนเช้านิมนต์
ตักบาตรตอนเช้า
พระมา9รูปมาตักบาตร
9รูปตักบาตร
โอ้งานบุญด้วยนี่ได้บุญด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นการอ่านองค์การเปิดธรณีสาร แล้วก็จะมี นางรำมาจากอุบลราชธานีเป็นคนเปิด
ครับเปิด
ธรณีแต่เราไม่ได้เปิดเองเพราะเป็นงานของตัวเอง
อ๋อ
ก็ต้องให้นางรำที่อื่นมาทำการเปิดให้แทน แล้วก็อาจารย์ปูเพชรเป็นเจ้าพิธีในงาน
โอ้ ครับปูเพชรอาจารย์เพชรนะเป็นพิธีบวงสรวงเป็นเจ้าพิธีบวงสรวง
ค่ะในงาน
วันนั้นก็จะมีเลขอีกเช่นเดียวกันเนาะครับวันสุดท้ายวันเลข
วันสุดท้าย
วันเลขออกเลยตัว
ใช่ค่ะ
16วันเปิด ถ้าใครอยากมาร่วมเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภก็มาด้วยกันมาร่วมกับไหว้ครูโดยเฉพาะสายพญานาค เห็นว่าสายพญานาคในการรำก็คือ จะมารำเปิดได้ใช่ไหมแม่หรือว่า
ได้ค่ะก็คือ สายมูทุกๆท่านนางรำถ้าอยากจะมาเปิดยานบารมีของตัวเอง ก็สามารถมาเรียนเชิญได้ค่ะ
มาเปิดได้ที่แ
มาร่วมมาเปิดได้ด้วยบารมีของตัวเอง
ม่ครูอัญญา
เพราะว่าวันนั้นก็จะมีปู่ฤาษีมาหลายตน มาประกอบพิธีที่นี่ด้วยอะไรเงี้ย
ครับมีปู่ฤาษีมาเยอะ
มาเยอะค่ะ
ครับ ฉะนั้นก็เชิญชวนมาได้ร่วมได้นะครับ 16 ธันวาคม
ใช่ค่ะ 16 ธันวา
2567
67
นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเริ่มทำใบสีแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะเลขก่อนจบก็มีเลข
ก่อนจบค่ะ ก็ฝากแนวทางนะคะ ก็คือ พิจารณาในการเสี่ยง นะคะ ว่า ซื้อเอาพอประมาณของตัวเอง
ครับถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นแค่แนวทางครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะบอกว่าเลขนี้ไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องซื้อนะครับไม่ต้องจัด
ค่ะ
แต่ถ้าชอบก็แล้วแต่นะครับเป็นเลขชอบอันนี้เป็นเลขของ เขาเรียกว่า เป็นผีไหมแม่รู้เป็นเทวดาบอกที่
ผี
ผีบอกอะไรตรงๆกับผีบอก
<laughs> ยายอะรู้ว่าเป็นผี แต่เราก็ไม่ได้กลัวเพราะแกมาแบบไม่ใช่ร่างผีอะ
รู้ อ๋อเป็นผีเป็นยายเป็นผี
ใช่
ผียายมาบอกเลข
ผียาย ใช่ค่ะ
ผียายมาบอกเลขตัวนี้ว่าทำดาที่ไหน
แต่เรารู้ว่าแกเป็นผีผีสองตัวสองคนน่ะเขาเรียกว่าเป็นคนเนาะแต่ว่า
อ๋อ
แกเป็นผีเรารู้เป็นผีแต่ว่าสวยอะไรเงี้ยแกมาในภพในภูมิดีของแกนะในร่างดีของแกนะ ก็เลยไม่ได้กลัว
เคยฝันแบบนี้ไหมที่ว่าผีบอกเลขนี่เคยมีไหมแต่
ไม่เคย
ไม่เคยครั้งแรก
นี่ครั้งแรกที่ว่าผีบอก
ผีบอกเลขครั้งแรก
ค่ะ
สองตัว มีคนลุกอะไรไหมตอนบอก
ไม่ก็เหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ยธรรมดาปกติเพราะว่าเราไม่ได้กลัวนะ
อ๋อ
เออ
ผีบอกเลขพี่ยายบอกเลข
ใช่ค่ะ ผียายคนแก่
เสียงจะเป็นยังไงพอทำเสียง
เสียง
เสียงเป็นไง
เสียงก็เสียงคนแก่เนาะอะไรเงี้ย
ทำได้มาลองดู
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้นะครับ
<laughs> ทำไม่ได้ทำไม่เหมือนแกอะไรทำไม่เหมือนแก
ครับแม่ครูอัญญาจะเป็นทั้งแม่ครูเป็นนักร้องด้วยนะไม่ธรรมดาเนี่ยมันจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองด้วยตอนนี้ เป็นนักร้องด้วย
ช็อตหนึ่งนะ
นักแสดงด้วยนะครับตั้งแสดงเรื่องอะไรนะแม่ครูอัญญา
นาคาพิภพ
นาคาพิภพด้วย
นาคาพิภพ
และเป็นนักร้องด้วยสักท่อนเลยไหมเพลงนี้ที่ไตเติ้ลไป
ไดเติ้ลไปก็คืออะไรนะบูชาครูแล้วก็
นิ ดเดียวเลยไหม ขอเสียง
บูชาครูกับ
บูชาครู
พบรักในไลน์
โอ้พบรักในไลน์
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็พบรักใน Facebook แล้วตอนนี้
จนนั้นไปพูด
เอาลองสักนิดหนึ่งช็อตหนึ่ง
เสียงไม่ดีมันไปไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่ได้เลยผมเจ็บคอ
เจ็บคอแล้วว่าอะไรนะมาเรียมได้ดอก ตวดถวายเราเลยตือสถานเฮ อะไรอย่างเงี้ย
คนลุกตอนนี้
แต่ว่ามันเสียงเราตอนนี้มันไม่ได้นะมันไม่ไป
ต้องมีไมค์ช่วยนะครับทุกคน ต้องมีไมค์ ช่วยด้วย
ก็มหาเขตเขาจะเอาไปเปิดไว้ที่สวนพุทธธรรมเพลงเนี่ย
อีกนิดหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ยอะไรไงนะเมื่อกี้จับท่อนเท่าเดิมอะ
มาเรียมได้ดอก ตวดถวายนอเลออตือสถานเฮ ครูเอ๋ยอ่องเวยเนาเลออตือสถาน โอ้ไปไม่ได้
เอาแปลหน่อยมันเป็นภาษาเขมรแล้วเมื่อกี้นี้แปลเป็นไทยหน่อยสิ
แปลไม่เป็น
แม่ร้องอีกสักรอบได้ไหมเอาเลข
โอ้
แปลไม่เป็นจริงๆแปลเพลงเขมรไม่เป็น
แม่เอาเลข
เป็น
เสียง
ลงก่อน
เขมร
ขนาดเสียงไม่ดีนะแม่
ได้ไหมคะแล้วก็ร้องขออีกรอบ
เอาข้ามก่อนเอาข้าม
เอาเล็กเล็ก
แม่คว่ำแม่ไม่ต้องเอาเลขค่ะเอาร้องเพลงเมื่อกี้
มีเขา
เพลงอะไรคะเอาเมื่อกี้เหรอ
เอาท่อนมันเมื่อกี้นี่นะครับ
ตอนเมื่อกี้เหรอ มาเรียมได้ดับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทางนู้น
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
อะไร
มาหนึ่งสองสาม
มาเรียมได้ดับ ทวดวายนอเลยอตือสถานเฮ ครูเวยอ่องเวยนอเลออตือสถาน เลือกครูอาจารย์ โอ้ย
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
โอ้
บูชาครู
คนนะครับ นี่เริ่มใบสีธรรมจักร คือสายบุญนะครับ สวยนะครับแม่ครู
อันนี้มันทำจากจริง
สวยสวย